ผมยังยืนยันได้ว่า เขื่อนขุนด่านมีความมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นคง ถึงแม้ระดับน้ำจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะครับ แต่ที่เรา ระบายน้ำในวันนี้เนี่ยจริงๆเราระบายน้ำอยู่แล้ว เราระบายน้ำอยู่ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เราระบายน้ำอยู่แล้วแต่วันนี้ เราต้องการที่จะไหลให้มันข้ามสปิลเวย์เพื่อในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
วันนี้เราระบายน้ำเนี่ย วันละล้านสี่ เราระบายน้ำวันละล้านสี่เราระบายน้ำตามแผนการที่เราระบายน้ำอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็คือหนึ่ง เราระบายน้ำไปช่วยเหลือพื้นที่ภาคเกษตรของเขื่อน ของโครงการส่งน้ำ นครนายกหรือท่าหุบ สองเราก็จะพร่องน้ำนะให้อยู่ในเกณฑ์ที่ เราควบคุมได้นะครับ สามนะฮะ เพื่อการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นนี่เราถึงบอกว่าการเปิดน้ำครั้งนี้มันมีอยู่หลายหลายสาเหตุที่ต้องเปิด
ครับ หลายปัจจัยใช่ไหมครับ
ครับผม
ปกติแล้วอะฮะเขื่อนขุนด่านปราการชลเองเนี่ยเราต้องมีในแต่ละปีเนี่ยเราต้องมีปริมาณน้ำเท่าไหร่ฮะความต่อความเพียงพอของพี่น้องประชาชนในจังหวัดเอง
คือในในข้อกำในในที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่สร้างเขื่อนมาเนี่ยเรา ออกแบบไว้นี่มีความจุที่ระดับเกรดแปดนี่ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสี่ล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ ในน้ำสองร้อยยี่สิบสี่ล้านเนี่ย มันใช้ในสองพื้นที่หลักก็คือพื้นที่ของเขื่อนขุนด่านปราการชลกับพื้นที่ของโครงการส่งน้ำบำรุงรักษานครนายก ถามว่าสองร้อยยี่สิบสี่ล้านนี่มันทำได้หลายกิจกรรมภาคเกษตรนะครับเราแบ่งเป็นสองพื้นที่คือขุนด่านกับท่าหุบ ในเรื่องของภาคอุปโภคบริโภคเราก็ได้ประปา นะฮะของจังหวัดนครนายกประปาของท้องถิ่นตำบลต่างๆและตัว อุปโภคบริโภคในพื้นที่ที่ติดแม่น้ำนครนายกทั้งหมดนะในส่วนของระบบนิเวศอีกระบบนิเวศนี่เราก็ได้ในเรื่องของการผลักดันน้ำเค็มนะไม่ให้ปริมาณน้ำเค็มเนี่ย เข้ามาในแม่น้ำนครนายกให้มากอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถควบคุมได้ อีกเรื่องก็คือในเรื่องของการเอาน้ำเนี่ยไปเจือจางน้ำเสีย ที่มันเกิดขึ้นในห้วง ที่เราระบายน้ำจากทุ่งนาเนี่ยลงแม่น้ำนครนายกตรงนี้เราก็ต้องไปช่วยเหลือ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะดูแลระบบนิเวศทั้งแม่น้ำนครนายกอยู่ให้เหมาะสมที่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ครับผมเพราะฉะนั้นถึงบอกเลยว่าปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ย เราใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าสองร้อยยี่สิบสี่ล้านนี่ ให้คุ้มค่าและที่สำคัญคือ ผลประโยชน์ที่ตามมาจากการที่เราระบายน้ำไปที่นครนายกเนี่ยโครงการส่งน้ำนครนายกเราได้ประโยชน์เพิ่มอีกสองเรื่อง เรื่องแรกคือเราปิดกระแสไฟฟ้าผ่านเทอร์ไบน์ได้ปีหนึ่งสิบเมกะวัตต์ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ท่องเที่ยวโดยตรงก็คือเรามีล่องแก่งเรามีในเรื่องของพายเรือต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์สำหรับ จังหวัดนครนายกมาก
ที่ผ่านมาเนี่ยฮะในแต่ละปีเนี่ยเราเราเขื่อนเนี่ยจะมีโอกาสเปิดสปิลเวย์มากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
คือ ที่ที่เราวางแผนไว้เนี่ย เราต้องบอกตรงๆว่าเรามีเครื่องมือสำคัญเนี่ยในการระบายน้ำ นะครับโดยเฉพาะเครื่องมือตัวที่หนึ่งนะที่ที่เห็นไปก็คือ River Outlet เนี่ยระบายน้ำได้อ่าสี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็จะมี Bottom Outlet เราก็จะระบายน้ำได้หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตัวสปินเวย์มันจะระบายน้ำได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น ถ้าในห้วงของอาจะสิ้นฤดูฝนเนี่ยหรือก่อนฤดูก่อนที่จะสิ้นฤดูฝนเนี่ยเราต้องมามาพิจารณาประเมินสถานการณ์ต่างๆแต่ถ้าเป็นปกติเราจะผ่าน River Outlet เพราะว่าเราได้กระแสกับไฟฟ้าด้วย แต่ถ้าในห้วงหนึ่งที่เราจะเปิดสปินเวย์ต้องให้ระดับน้ำเลยสปินเวย์ เราถึงจะต้องปล่อยสปินเวย์ซึ่งระดับน้ำตรงสปินเวย์เนี่ยเราอยู่ที่ความจุประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขื่อน
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงก่อนๆนี่ที่ผ่านมาเราไม่สามารถเปิด ผ่านสปินเวย์ได้ แต่มันจะเป็นห้วงหนึ่งที่ปริมาณน้ำมันสูงเลยระดับสปินเวย์เราถึงเปิดผ่านสปินเวย์ครับตอนนี้คือผม ปรับภูมิทัศน์ไม่ว่าจะเป็นบนเขื่อนและท้ายเขื่อนนะ เราเพื่อจะให้สอดคล้องกับ พื้นที่ของจังหวัดนครนายกในเรื่องของพื้นที่สีเขียวด้วยแล้วก็ ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยเพราะนั้นเราก็ต้องค่อนข้างมีระบบระเบียบค่อนข้างมากสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันยังมีโควิด สิบเก้า ซึ่งซึ่งค่อนข้างที่ยังอยู่กับเมืองไทยและอีกปีนานนะเราก็ต้องมีกติกาอะไรค่อนข้างชัดเจน วันนี้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ย จะต้องนำรถทั้งหมดเนี่ยไปจอดด้านท้ายเขื่อน ถ้าจะขึ้นเขื่อนก็ต้องไปนั่งรถสองแถวหรือรถรางที่เรากำหนดไว้ให้
อืม
โดยเสียค่าบริการอยู่สิบบาทนะต่อท่านขึ้นไป อ่าส่วนเด็กน้อยที่ต่ำกว่าสิบสอง เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเราก็จะไม่เก็บคนอายุอ่าคนมีผู้สูงอายุเราก็จะไม่เก็บสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อจะให้กำหนดให้คนไปเที่ยวบนเขื่อนได้เต็มที่เนื่องจากว่าถ้าเรานำรถขึ้นไปบนเขื่อนเนี่ย เราไม่มีพื้นที่สำหรับจอดรถทำให้เกิดปัญหารถติดกันยาวแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวไม่สบายใจแล้วก็หงุดหงิดนะครับแต่วันนี้เราจัดระบบเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้านค้าเรื่องความสะอาดวันนี้เราดำเนินการกันเต็มที่นะครับอีกไม่นานเนี่ยผมว่าปีหกสี่เราจะได้ สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับขุนด่านนะก็คือพิพิธภัณฑ์ของขุนด่านเองซึ่งเป็นเรื่องราวของเขื่อนขุนด่านที่
อืม
ผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงที่เก้าเราจะได้เห็นความอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีต่อขุนด่านกับคนนครนายกอย่างไรครับ
และในส่วนของที่มีกระแสโซเชียลในช่วงของอาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีภาพถ่ายที่เป็นน้ำเต็มเขื่อนนะฮะและเห็นบอกว่าจะมีเกรงว่าจะเกิดอันตราย
ครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยอยากจะให้บอกถึงความมั่นใจให้กับพี่น้อง
ครับ
ประชาชนนิดนึงครับสำหรับเขื่อนขุนด่านปราการชล
ก่อนอื่นต้องต้องบอกตรงๆนะว่าต้องต้องเอาความเป็นมาของเขื่อนก่อน เขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยมันเป็นเขื่อนที่สร้างโดยคอนกรีตบดอัดแน่นนะฮะ อ่าแล้วก็มีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เป็นเขื่อนนะฮะ ที่ออกแบบมาพิเศษ นะครับเราออกแบบมาค่อนข้างพิเศษเพื่อจะกันในเรื่องของการ เวลาน้ำมาเนี่ยจะไม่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 ผลกระทบมากนะฮะ สิ่งเหล่านี้นี่พอสร้างเขื่อนเสร็จแล้วเนี่ย ทางโครงการก็มีสร้างเขาเรียกอุปกรณ์ วัดพฤติกรรมเขื่อนนะตัวนี้จะวัดความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนนะเรามีเครื่องมืออยู่ประมาณเกือบแปดร้อยชิ้น จะวัดความมั่นคงของเขื่อนก็เช่นในเรื่องของการรั่วซึมของน้ำว่ามันมีเกณฑ์ขนาดไหนเกณฑ์ขนาดไหนซึ่งเราจะต้องมีการวอร์นิ่ง สอง จะมีเครื่องวัดการเคลื่อนตัวของเขื่อนนะในแนวราบในแนวดิ่งต่างๆเราจะมีเครื่องมือวัดสามก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิบางคนก็สงสัยว่าทำไมมันต้องวัดอุณหภูมิด้วยเนื่องจากมันเป็นแกรไฟต์นะขี้เถ้าแกรไฟต์มาบดอัดคอนกรีตนะครับมันต้องวัดเกณฑ์ของอุณหภูมิด้วยว่าในอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นยังไงของตัวเขื่อน สามสิ่งเหล่านี้แล้วมีอุปกรณ์อื่นๆนะฮะวัดต่างๆเนี่ยจะเป็นตัววัดพฤติกรรมของเขื่อนเพราะฉะนั้นการตรวจสอบของเรานี่ตรวจสอบตลอดเวลานะครับว่าตรงไหนมีปัญหาหรือไม่มี ผมยังยืนยันได้ว่า เขื่อนขุนด่านมีความมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นคงถึงแม้ระดับน้ำจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อยากฝาก นัก ที่ที่ไม่มีองค์ความรู้ต่างๆก็ฝากตรงๆนะครับว่าไม่อยากให้ไปโพสต์ใดๆที่มันมีผลกระทบโดยเฉพาะล่าสุดที่ ลงโพสต์มาเนี่ย ติดใจสนใจอยากรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยก่อนที่จะนำลงในสื่อโซเชียลอยากให้โทรมาหาผมนะที่โครงการส่งน้ำรักษาขุนด่านปราการชลโดยตรงโดยเฉพาะเบอร์ผมนะคุณเจษฎา บุญสุยา ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ขอความกรุณาให้ท่านเนี่ยมาทราบข้อมูลจากผมก่อนแล้วถึงไปลง เพราะในกรณีที่คุณคิดเองทำเองโดยไม่รู้ข้อมูลเนี่ยมันมีผลเสียโดยที่ผ่านมาเนี่ยมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกโดยตรงนะครับอย่าลืมว่าคนนครนายก เขายังไม่มีปัญหาโดยเฉพาะครอบครัวของข้าราชการของโครงการส่งน้ำสารนครนายกเนี่ยมีบ้านอยู่ใต้เขื่อน ทุกคนพักอยู่ใต้เขื่อนหมดเพราะฉะนั้นเป็นแนวแรกที่จะเจอปัญหาเรายังไม่กลัวเรารู้เพราะว่าเรามีความมั่นใจในกรมชลประทานสูง